อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
มาทุกคนเปิดแพ็คใหม่นะครับ แพ็คที่หลายคนน่าจะร้องขออยากให้มารีวิวสกิลใหม่ที่เข้ามากับสกิล Skibidi Toilet นะ อะไรนะสกิลอะไรนะ Low Screamer อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ คนดูเขาบอกมา อ่านตามนะ ก็จะประกอบไปด้วยสตีเฟน Gerrard โรเบโต คาร์ลอส ริวันโดนะ อันนี้งบเรามีอยู่ประมาณ 5,000 ทองนะ ID น้องปั้นนะ ลั่นๆไป ขอทีเดียวออก Gerrard ไป Gerrard คาร์ลอสไปอยากรีวิว 2 ตัวเนี้ย Gerrard นะครับ แปลเป็นไทยลูกยิงผีจับยัดนะสกิลใหม่เนี้ย ลั่น ผมแดง ไม่น่าใช่ว่ะเฮ้ย เหี้ยกูนึกว่าอโมริม เดินมาข้างหลังกูนึกว่าอโมริม ครั้งแรกเงียบกริบ เกมเปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ เงียบกริบ เอ้ยมันเงียบจังวะน้อง ครั้งสองมาแน่ ถูกใจคนดูแล้ว เห็นกูเหมาเห็นอะไรเนี่ย ถูกใจแล้ว เหมาเนี่ยชอบกันใหญ่ขำกันคิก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  เวลาเปิดแพ็คขำกันคิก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  อธิบายสกิลใหม่หน่อยตามที่แปลไทยมาอ่านนะ มันบอกว่าเวลาเรายิงอ่ะ น่าจะหลอดม่วงนะ ต่ำกว่า 50% อ่ะ มันจะไม่ยิงแบบเป็นไม้ไม้ร่วงอ่ะ มันจะเป็นยิงลูกเลียดมั้ง จากที่อ่านมานะ แต่ต้องลองไปเล่นเองอ่ะ มันจะแสดงประมาณไหน
ถ้าออกเดี๋ยวมีรางวัลให้เฮีย
จัดไปมันออกแล้วน้องเนี่ย รางวัลนี่แหละ นี่ไงน้อง เปลี่ยนสีไป ไม่น่าใช่ละ ไฮไลท์ไอเชี่ยว ไม่มีฟงมีไฟมาเลยเนาะ นักเตะแม่งอยู่ครบเลย เหลือ ออกสองไปเดินวอล์กมาสักสองตัวไป เดินวอล์กมาสักสองไป เหลืออีกประมาณ ได้อีก4ที 4ที ขอทีละ100ก่อน คุ้มละพอไหม การไฮไลท์ครบละ Gerrard ประมาณ105 106ครับ 3,000 ทองได้คาร์ลอสตัวเดียว มันก็ยังดีที่มันออก จบ เฮียอยู่กันครบเลย ไฮไลท์อีกแล้ว มึงกะไม่เอา epic ไหมเอ้ยเหมือนลามอสเลยว่ะมองไกลๆ เชี่ยนึกว่าลามอสในภาพอ่ะ เหลือ3ทีแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ขอเดือน2ได้ไหมโคเพื่อนรัก ขอสูตรหน่อยว่ะคนดู พรมแดงแสลงใจมาแล้ว100 ทอง รอบนี้แหละ รอบนี้แหละหลวงปู่คิงช่วยลูกด้วยหลวงปู่คิง ลั่นลั่นไป อุ้ย Gerrard เลย4 ที Gerrard ออก ไม่เอาเพื่อนไม่เอาฝูงมาเลยเว้ย เดินมาคนเดียวเลยนะ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาอะไรมาเลยนะ ไม่กล้าเอาเพื่อนเอาฝูงมาเด่นมาดังด้วยกันเลยนะ Gerrard กล้าดังคนเดียวเลยไอ้หนุ่มเนี่ย มันมาดังคนเดียวเลยเว้ย มันมาตัวเดียวเลย Gerrard อ่ะ40 ตัว ต่อไหมต่อไหม ต่อไหม อยากได้ตัวนี้พอดีเลยต่อไหม <coughs> พอเลยไหมหรือว่ายังไง ต่อโหคนดูแม่ง ต่อเลยเฮีย2 ทีสุดท้ายทีละ100ก่อนแล้วกัน มา คาร์ลอสมาหน้าขาวไอ้ถ้าอีก2 ทีเนี่ยมาอีกสักตัวหน้าขาวไป หน้าขาวไลท์ไปวันเนี้ย จบจบ จบจบ ไฮไลท์ ทีสุดท้ายแล้ว ทีสุดท้ายแล้วเอ้ยอีก10 ทองมันมีแจกป่าวะเดี๋ยวขอเช็คก่อน เออ10 ทองมีวะ โอ้ไม่มีเลยวะ เฮ้ยจะได้ Gerrard ตัวเดียวจริงเหรอวะขอด้านนอกหน่อยไป สตีฟี่จีลีสหลอกว่าจะเอาจีลีสหลอกว่าจะเอาสตีลีส แล้วเราก็นี่คือริวันโดครับ จบ Gerrard ตัวเดียว ร่านต่อครับ Gerrard ไปแล้วต่อไปขอริวันโดไปจบไป ริวันโดคาร์ลอสไป ได้อีกประมาณ3 ทีไป จบละ <laughs> จบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนาย เอ้ย เอาดี ออกสักตัวหน่อยเฮ้อ อีกสักตัวไป ขอทีละ100ไปเผื่อโผล่ เสื้อแดงมันมาไปแล้ว Gerrard อะ Gerrard มันมาไปแล้ว เดี๋ยวรีวิวให้นะทุกคนแพ็คเนี้ยไม่ต้องกลัว โอ้ยมึงเอาแต่เสื้อแดงมาเสื้อแดงมันมาไปหมดแล้วเนี่ยไม่อยากได้เสื้อแดง อยากได้เสื้อ เนี่ยเสื้อบาซ่าเนี่ยลีวันโดเนี่ย กูอยากจับลีวันโดเพื่อนขอแล้วโค ถือว่าคิงขอได้ไหมโค ตัวอะไร เฮ้ยบาซ่าว่ะ มาสองปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมาตัวเดียวลีวันโดว่ะแล้วลีวันโดมาจริงว่ะ คาร์ลอสไม่มาว่ะเสียดาย ได้ลีวันโดว่ะเฮ้ยของจริง มาจริง หมดไปกี่ตัวแล้วมะเนี่ยหมดไป70กว่าตัว70-80ตัว80ตัวตีไปประมาณ85ตัวปะ ต่อไหมต่อไหม ต่อเลยเฮีย เปิดทีละ100ได้อีกประมาณ3ที เผื่อทีละ100โผล่ไปเว้ย
ผมเติมทองในเกมไม่ได้ไม่รู้คนอื่นเป็นมั้ย
คนน่าจะเจอคนน่าจะเติมเยอะครับแล้วมันก็บั๊กเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวเกมมันก็น่าจะได้ คุ้มแล้วพอ อยากได้คาร์ลอสอะดิ น้องเขาอยากได้ ถ้าเป็นไอดีผมพอตั้งแต่ Gerrard ออกตัวแรกแล้วพี่ชาย ถ้าเป็นไอดีผมนะ ผมพอตั้งแต่ Gerrard ออกตั้งแต่ 4,000 ทองแรกแล้ว มา ที่สุดท้าย ถ้ามึงออกนะ คาร์ลอส วันนี้กูจะแช่งให้บาร์ซ่าแพ้นิวคาสเซิลเลย จริง โลเบโต คา รอสครับผม รีวิวแค่นี้แหละคนดูเราจะไปรีวิวอะไรเยอะวะสัปดาห์หนึ่งจะรีวิว3ตัวเลยเหรอ มันจะน่าเบื่อนะลองไปทำคลิปแบบอื่นบ้าง <laughs> ทำคลิปแบบตีบงตีบวกอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะเลยนะครับเฮียคนละเกม <laughs> บาซ่ากูไม่แพ้แล้วดีละ จะรั่ว ประมาณนี้นะทุกคนผลประกอบการก็ประมาณ 90 ทีได้ เอ้ย เปิดไป 9 ทีประมาณ 9,000 ทองได้ประมาณ 2 ตัวก็โอเคอยู่ครับรีบันโดกับ สตีฟี่จีลีดนะครับ ก็เดี๋ยวเอามารีวิวให้นะนักเตะ2-3 คนนี้นะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม